ติดดูครับโอ้โหได้อยู่ ดูพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับโอ้โหเห็นเห็นเลยพี่น้อง แล้ววางมันดีก่อนครับ โอ้โหครับเห็นไหม อันนี้ก็ติดดู เห็นไหมครับพี่น้องมีแต่ปลาสวยๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ วิธีเอาตัวรอดในป่า ยามว่างเราก็มาหาดัก ตะข่ายกันพอได้กินครับ ธรรมชาติบ่งบอกถึงความสมบูรณ์ เห็นไหมครับ โอ้พี่น้อง <coughs> ดูครับพี่น้องตะข่ายได้ร้ายนี่ ดูครับติด โอ้โหปลาเยอะจริงๆนะครับ ปลาสวยๆเลยปลางามๆเลยดูนะปลาดุกเนี่ยครับปลาดุกไม้ โอ้ยนี่มาดู ตรงนี้ตรงนี้ดูครับดิ้น ดูดู โอ้ เนาะ ธรรมชาติสมบูรณ์จริงๆเลย <coughs> นี่นี่ นี่ครับ ดูดูดู ปลาสดๆทั้งนั้นเลย นี่ครับ ผมบอกถึงความสมบูรณ์ของธรรมชาติ นี่แหละมีธรรมชาติมีป่ามีลำธารอย่างนี้แหละหาปลาได้กินตลอด ปลาไม่หมด มันเป็นความสมบูรณ์ของธรรมชาติ แต่ถ้าป่าไม้เลยหมดเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ได้กินอย่างนี้แน่มันซื้ออย่างเดียว นะครับโอ้โห มันติดอย่างนี้ <coughs> อ๋อติดยังไงเนี่ย นี่พันยังไงล่ะปลาติดเยอะเกิน หาไม่ถูกเลย มันพันเยอะเกินนะ อ่ะนี่ พันไปพันมา พันมาพันไป อืม อืมมามา ดูอ่ะโอ้โห โคตรปลาเลยวังปลาเลย เนาะ ขายแค่ไม่เท่าไหร่เองเป็ดจน อันนี้ก็กินไม่หมดหรอก เห็นไหม เห็นไหมครับ นี่ ธรรมชาติ ล้วนๆ กินไปไม่ต้องกลัวสารเคมี ไม่มีแน่นอน วันนี้ก็ได้กันแล้วนะครับ พอกินไม่ต้องไปซื้อข้าว ได้แล้วเดี๋ยว ดูพี่น้อง ใส่แค่ คืนเดียวครับนี่ใส่ไว้ตอนเย็นดูตอนเช้าครับพี่น้องเห็นไหม โอ้โหปลา สุดยอดจริงๆเลย แต่ถ้ามีตะข่ายตาใหญ่กว่านี้นะจะติดแต่ตัวใหญ่อันนี้มันตะข่ายตาเล็กครับห้าเซนมันก็เลยได้แต่ตัวรุ่นเนี้ย รุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะ ธรรมชาติเราเอง อืม ดี ไม่มีสารพิษ ปลาธรรมชาติเป็นปลาน้ำใส ถือว่าหากินยากนะถ้าไม่ได้อยู่ในลำธารใน แม่น้ำจริงอ่ะ ดูครับ ได้